สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หรือปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ว่าดวงชะตาเป็นอย่างไรนะคะ ภาพโดยรวมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ถือว่าเป็นปีที่โดดเด่นนะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะ ยังมีอิทธิพลต่างๆที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของผู้ใหญ่นี่นะคะ ก็ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงชะตาด้วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ก็ยังเข้ามาทำให้เกิดการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการขึ้นร้านใหม่นะ หรือว่ามีเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่นะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการซื้อบ้านในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ หรืออาจจะมีการลงทุนทำธุรกิจนะคะ เกิดขึ้นก็ถือว่ายังเป็นปีที่ส่งผลในเรื่องของรายได้หรือกำไรที่ดีอยู่นะคะ บางคนก็อาจจะมีโชคนะคะ จากบ้านที่อยู่อาศัยหรือสำนักงานร้านค้าด้วยนะคะ ในตำแหน่งนะของญาติพี่น้องนะคะ ถือว่าให้รอบคอบเรื่องของการเงินนะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในช่วงปีนี้นะคะ ในตำแหน่งของบริวารนะคะ ถือว่ายังได้บริวารที่เก่งมาช่วยเหลืองานนะคะ แต่ให้รอบคอบปัญหาเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์บางส่วน ซึ่งยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ หรือบริวารอาจจะเห็นแก่เรื่องของผลประโยชน์มากเกินไป แล้วก็อาจจะทำงานได้ไม่นานนะคะ หรือว่าอาจจะต้องมีเรื่องของการพูดคุยเรื่องของการเงินเงินเดือนอะไรเงี้ยนะคะ ในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ ตำแหน่งของลูกเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาด้านการทำงานหน่อยนึงนะคะ หรือมีการโยกย้ายเกิดขึ้นก็ต้องไปเตือนกัน หรือนะคะไปให้กำลังใจกันในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องไปปรับความสัมพันธ์ตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ ก็มองว่าเป็นปีนะคะที่ยังมีอิทธิพลของไพ่ดีๆนะเข้ามาเคลื่อนไหวอยู่ แต่ไพ่เสียหายก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ โดยเฉพาะอิทธิพลของไพ่คนฉุกแขวนเนี่ยเข้ามาสถิตอยู่นะในตำแหน่งสุดท้ายด้วย ก็หมายความว่าเรื่องของปัญหาต่างๆยังเกิดขึ้นอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์นี่แหละ คิดเยอะคิดมาก เป็นปีที่จะย้ำคิดย้ำทำนะ ขี้บ่นจู้จี้จุกจิกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ทำอะไรที่ คิดอะไรไม่ทันการน่ะนะคะ เพราะว่าในเรื่องของปัญหาด้านความคิดด้านอารมณ์ต่างๆด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องไปปรับ แล้วก็บางคนอาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นนะ และเป็นปีที่ไม่ควรค้ำประกันให้ใครนะ แล้วก็หลีกเลี่ยงปัญหาในเรื่องของการให้คนอื่นหยิบยืมเงินนะคะ แล้วก็อาจจะต้องรอบคอบเรื่องของปัญหาด้านคดีความต่างๆในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ การทำงานถือว่าส่งผลดีนะคะ ก็ยังเกิดโอกาสในช่วงปีนี้อยู่นะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยธุรกิจการงานค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็อาจจะเป็นปีที่มีเรื่องของการเริ่มต้น ธุรกิจควรเน้นในเรื่องของการบริการนะคะ ให้เยอะๆในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ สิ่งที่ต้องรอบคอบก็คือนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของปัญหากับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนไหนที่มีความคิดที่จะเริ่มต้นในเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆนี่นะคะ ก็ยังต้องระมัดระวังแล้วก็ควรที่จะเลือกเดือนนะคะ ที่ดีในเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะ จะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะนะ ส่วนในเรื่องของการเงินปีนี้เป็นปีที่รายได้หรือการหมุนเงินค่อนข้างดี เพราะอิทธิพลของไพ่เก้าเหรียญเนี่ยเป็นปีที่ดีอยู่แล้วปึ้งมาเก้าเหรียญเลย ก็หมายความว่าการเงินดีอ่ะนะคะไม่ต้องไปถึงเจ็ดละ หรือว่าไม่ต้องนับเริ่มที่เจ็ดละมาปึ้งเก้าเลย ก็หมายความว่ายังไงปีนี้ก็การเงินดีกว่าที่ผ่านมาแน่นอนนะรายได้การเงินมั่นคงมากขึ้น เพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมานี่ต้องมองว่าค่าใช้จ่ายของคนที่เกิด วันเสาร์นี่เยอะมากนะ มีเรื่องของการหมุนจ่ายเยอะหรือหมุนไม่ทันด้วยนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยการเงินเริ่มดีเลยนะคะ โดยเฉพาะนะอาจจะมีคุณสุภาพสตรีเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินด้วย หรืออาจจะมีธุรกิจที่ลงทุนไปที่ยังเกิดกำไรนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่างนะคะ ปรากฏขึ้นด้วย โดยเฉพาะบางคนก็ซื้อบ้านซื้อรถ หรือบางคนก็มีการซื้อข้าวของเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายในอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นปีที่การเงินนะคะ หรือว่าในเรื่องของทรัพย์สินมีค่าต่างๆนี้จะเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็เป็นปีที่มีโอกาสนะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก อาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนน่ะ เข้ามาพัวพันในช่วงปีนี้นะคะ แต่ก็จะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆในช่วงปีนี้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ในเรื่องของความรักหรือการพัฒนาความสัมพันธ์กันเนี่ย คนโสดเนี่ยอาจจะต้องรอบคอบ เพราะความสัมพันธ์ที่เราคิดว่ามันดี หรือว่าสามารถที่จะเข้ากันได้ ในช่วงปีนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถที่จะผลักดันนะคะ ให้ไปสู่ในเรื่องของความรักที่ที่เต็มร้อยได้อะในช่วงปีนี้อ่ะอาจจะต้องรอบคอบเรื่องของการคบหาการพัฒนากันไปก่อนศึกษาดูใจกันไปก่อน แล้วก็ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น คนไหนที่มีความรู้สึกว่าเออเราชอบคนนี้เราอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องรู้จักเสียสละนะคะ คืออาจจะเสียสละความเป็นส่วนตัวนะคะ หรือว่าต้องใช้ความอดทนในเรื่องของการพัฒนาการในช่วงปีนี้ให้เยอะๆแหละ ความสัมพันธ์จะได้ไปรอดนะคะ เพราะมองว่ายังมีอิทธิพลของไพ่เสียหายปรากฏขึ้นอยู่นะ มันก็อาจจะทำให้เรื่องของความรักหรือโอกาสที่จะสานต่อความสัมพันธ์ในช่วงปีนี้ต้องรอบคอบสักนิดหนึ่งนะคะ รวมถึงบางคนเนี่ยยังรอคอยคนเก่าๆอยู่นะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็อาจจะบอกว่าในในช่วงปีนี้เราต้องเปิดรับคนใหม่ๆละ ไม่ต้องรอคนเก่าแล้วนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยนะก็เป็นปีที่อาจจะแบบ มีปัญหาการเงินกันเกิดขึ้นมาก่อนนะนะอาจจะมีปัญหาการเงินกันเกิดขึ้น หรือว่ามีเรื่องของความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้างนะ ปีนี้ความรักความสัมพันธ์ก็ยังกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องรอบคอบเหมือนกันนะคะ เพราะอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของปัญหาชีวิตคู่นะหรือชีวิตรักนะที่อาจจะแยกกันอยู่นะ หรือว่ามีความแตกร้าวเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็ให้ไปพยายามปรับความสัมพันธ์กันให้เยอะๆนะในช่วงปีนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะคะ เป็นปีที่นะบางคนมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการแท้งบุตรนะคะ ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดี นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอ่าปัญหาโรคประจำตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคเบาหวานความดันนะเรื่องของอาการปวดกระดูกนะแล้วก็อาการปวดขาบางคนไม่ว่าจะเป็นการปวดขาข้างขวาหรือข้างซ้ายเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ปัญหาโรคเครียดโรคซึมเศร้านะจะเข้ามานะคะทางที่อิทธิพลของไพ่ต่างๆก็ไม่ได้เสียหาย แต่ว่าไปเจออิทธิพลของไพ่คนฉุกแขวนกับห้าถ้วยเนี่ยมันคือปัญหาโรคซึมเศร้านะเป็นหาโรคคิดเยอะคิดมากนะซึ่งก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วย อันนี้ก็ให้ไปลดความเครียดลง แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีนะคะ การทำงานของม้ามไม่ค่อยดีนะในช่วงปีนี้ รวมถึงการทำงานของตับหรือฮอร์โมนนะคะ ก็อาจจะปรวนแปรได้นะฉะนั้นก็ต้องอ่าปัญหา สิ่งพวกนี้ก็คือความเครียดทั้งนั้นแหละ ถ้าเราสามารถลดความเครียดได้ทุกอย่างมันก็ลงตัวนะคะ แล้วก็นะคะเรื่องของระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทโรคหัวใจ การไหลเวียนของเลือดนะคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะต้องไปตรวจช่วงล่างนะคะตรวจภายในอ่ะคุณสุภาพบุรุษก็เช่นเดียวกันนะคะต้องไปตรวจนะว่ามันมีการขยายตัวนะของเนื้องอกอะไรหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ต้องไปตรวจดูนะคะแล้วก็โรคหัวใจโตหัวใจที่ มีการเดินผิดปกติหัวใจเต้นเร็วผิดจังหวะอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องไปตรวจดูด้วยนะคะ อาการปวดกระดูกไขสันหลังนะคะแล้วก็นะโรคเครียดแหละการไหลเวียนของของเหลวต่างๆในร่างกายน้ำเหลืองไม่ค่อยดีผิวหนังแพ้เป็นผื่นคันเนี่ยมาจากความเครียดล้วนๆเลยถ้าลดความเครียดได้ทุกอย่างจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะที่ยังไปเจอนะอิทธิพลของไพ่คนฉุกแขวนเนี่ยเข้ามานะคะทำให้ในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพต่างๆนะคะก็ยังต้องระมัดระวังอยู่ถ้ามีเวลาควรที่จะทำบุญในช่วงปีนี้ให้มากๆโดยเฉพาะเรื่องของการบริจาคทานนะหรือเรื่องของการเสียสละนะคะคือ ทำโรงทานก็ได้นะหรือไปช่วยเหลือผู้พิการน่ะนะคะจะทำให้นะคะบุญกุศลส่วนนี้นะคะ จะมาเสริมดวงนะและทำให้ปัญหาต่างๆโดยเฉพาะปัญหาเรื่องความรักนะปัญหาเรื่องของความทุกข์ใจที่เราไม่รู้สาเหตุว่าทำไมเราทุกข์มากจังเลยปีนี้นะทั้งที่ว่าเงินทองก็ดีอยู่นะปัญหาที่ถูกคนหลอกคนไม่จริงใจนะคะหรือว่าอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพหรือความรักต่างๆนี่อาจจะดีมากยิ่งขึ้นในช่วงปีนี้ด้วยปีนี้เป็นปีที่เราต้องสร้างกุศลนะคะผลบุญผลทานให้มากๆโดยเฉพาะเรื่องของการเสียสละหรือการบริจาคทานบริจาคทรัพย์ตามสมควรนะควรที่จะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าดูนะคะในช่วงนะคะเดือนมกราคมเป็นเดือนที่ดีอันนี้ลงทุนได้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะแล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์ต่างๆอันนี้ถือว่าดีคนไหนที่มีความรู้สึกว่าอยากจะตั้งครรภ์อ่าเดือนนี้มกราคมนี้ดีเหมือนกันนะคะแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องอาหารการกินนะคะเครื่องดื่มธุรกิจเบเกอรี่บ้านที่อยู่อาศัยคอนโดหอพักนะคะหรือว่าการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่นี่ทำได้หมดเลยนะเดือนมกราคม นะคะ แล้วก็ธุรกิจก็ควรที่จะเน้นการบริการมากๆ อันนี้ถือว่าจะเป็นเดือนที่จะมีข่าวดี ทั้งเรื่องของการงานการเงินความรัก หรือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของงานมงคลต่างๆด้วยนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ดีนะคะ ก็คือบุตรหลานหรือบริวารน่ะนะ หรือคนที่อายุน้อยกว่า หรืออายุไล่เลี่ยกันจะนำโชคในเรื่องของการเงินมาให้นะคะ ช่วงเดือนมีนาคมนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของปัญหาแก้ไขบ้าง แต่จะได้รับการช่วยเหลือนะ และยังส่งผลด้านดีอยู่นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องไปตรวจสุขภาพ หรือขอคำแนะนำกับผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆด้วยนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแหละ หรือเข้ามาให้คำแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาด้านกฎหมายเรื่องสุขภาพต่างๆ ก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำในช่วงเดือนนี้นะคะ ช่วงเดือนนะคะ เมษายนอาจจะเป็นเดือนที่มีความว้าวุ่นใจนะ เกิดขึ้นบ้าง หรือมีปัญหาขัดเคืองใจ โดยเฉพาะเรื่องของการทำงาน เรื่องของการปรับเปลี่ยน หรือเรื่องของปัญหาความขัดแย้งนะคะ กับหุ้นส่วนบ้างนะคะ โดยเฉพาะบางคนอาจจะมีปัญหาสุขภาพปัญหาด้านความรัก แต่มองว่านะปัญหาต่างๆ ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยังแก้ไขหรือยังมีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวในทิศทางที่ดีอยู่นะคะ ก็ให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์เดือนนี้อย่าใจร้อนนะ แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้เยอะๆหน่อยนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมถือว่าเป็นเดือนที่ยังส่งผลในด้านดี ในเรื่องของงานหรือธุรกิจอยู่ แต่ให้ระมัดระวังนะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของผลประโยชน์เข้ามานะคะ แล้วก็ความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานหรือผู้หญิงเนี่ยอาจจะเกิดขึ้น อันนี้ให้รอบคอบแต่ว่าถ้าเรายืนอยู่บนความไม่ประมาทนะคะ ในเรื่องของปัญหาต่างๆจะไม่เกิดขึ้น ถือว่ายังเป็นเดือนที่ดีอยู่นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ต้องรอบคอบที่สุดนะคะ ก็คือเป็นเดือนที่อาจจะมีปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไขเยอะหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพนะ อาจจะเกิดขึ้น และบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของคดีความด้วย อันนี้ต้องรอบคอบ ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใคร ไม่ควรลงทุนในช่วงเดือนนี้เลย ให้หลีกเลี่ยงอยู่นิ่งๆ รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ ในช่วงเดือนนะคะ กรกฎาคมนะคะ สิงหาคมนะคะ ถือว่ายังเป็นเดือนที่ยังส่งผลในด้านดี แต่อาจจะมีเรื่องให้ต้องแก้ไข แต่จะนำไปสู่ในเรื่องของการขยับขยายที่ดีมากยิ่งขึ้น หรือบางคนอาจจะมีการซื้อหรือการขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อบ้านซื้อที่อย่างเงี้ยนะ อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนตุลาคมให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องของการทำงาน แล้วก็ปัญหาในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ แล้วก็ธันวาคมก็เป็นอีกสองเดือนที่ต้องระมัดระวังนะ สองเดือนปลายปีนี้นะคะ ไม่ค่อยส่งผลในด้านดีเลยนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ปัญหาต่างๆจะเข้ามารุมเร้านะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทุกข์ใจ ความไม่สบายใจ สุขภาพ ปัญหาการค้ำประกัน ปัญหาหนี้สินนะคะ หรือปัญหาด้านคดีความต่างๆนะ อาจจะเกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นนะคะ ในช่วงปลายปี สอง เดือนสุดท้ายเนี่ย พฤศจิกายนหรือธันวาคมต้องรอบคอบ ทั้งเรื่องของการทำงาน ตรวจสอบเอกสารสัญญาทุกอย่างให้ดี การเงินไม่ควรเคลื่อนไหวเลย อยู่นิ่งๆ ไม่ควรลงทุนในช่วงปลายปีนะคะ ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน ไม่ควรค้ำประกันให้ใครเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักให้ระมัดระวัง อาจจะเป็นช่วงปลายปีที่มีปัญหาชีวิตคู่ หรือมีการเลิกลากัน หรือหย่าร้าง หรือแยกทางกัน อันนี้ให้รอบคอบสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดี โดยเฉพาะปัญหาสุขภาพจิตใจก็ย่ำแย่ แล้วก็สุขภาพภายนอกหรือร่างกายเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีอาการเจ็บป่วยเกิดขึ้นด้วย อันนี้ให้รอบคอบนะคะ ในช่วง สอง เดือนปลายปีนะคะ ฉะนั้นมองว่าในช่วงปีนี้นะคะ เดือนที่ไม่ควรลงทุนเลยนะ ไม่ควรลงทุนเลยก็คือนะคะ เดือนเมษายนค่ะ เดือนมิถุนายน แล้วก็เดือนพฤศจิกายน และก็ธันวาคม ไม่ควรลงทุนในเดือนที่พูดมานี้นะคะ ให้หลีกเลี่ยงนะคะ ส่วนเดือนที่ควรจะลงทุนก็คือเดือนมกราคม กุมภาพันธ์นะคะ มีนาคม แล้วก็พฤษภาคมนะคะ สามารถที่จะลงทุนได้นะคะ ก็คืออาจจะไปลงทุนในช่วงเดือนที่พูดมานะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงในช่วงเดือนที่ให้รอบคอบนะคะ จะดีกว่านะคะ ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ จะแนะนำอะไรเราได้เพิ่มนะคะ ก็ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าในเรื่องของการทำงานน่ะอาจจะเป็นปีที่เราจะต้องแบบศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักที่จะเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ เพื่อที่จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ หรือได้รับการอุปถัมภ์ให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะ จะมาหนุนดวงด้านการทำงาน ให้เติบโตนะคะ ในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นมองว่าไพ่ยิปซีก็ยังบอกว่าถึงคุณจะมีปัญหาเรื่องของการทำงานมากแค่ไหน แต่ยังมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยแก้ไข หรืออุปถัมภ์ดวงชะตาด้านการทำงานในช่วงปีนี้อยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าเป็นปีที่รายได้หรือการเงินค่อนข้างเกิดสภาพคล่องนะ รวมถึงบางคนอาจจะมีเรื่องของรายได้อิสระ หรือว่ารายได้ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนี่แหละ เพราะว่าเป็นปีที่เราอาจจะหาเงินค่อนข้างคล่องตัว แต่ก็ใช้เงินเก่งเหมือนกัน ก็ให้รอบคอบหรือวางแผนเรื่องของการใช้จ่ายสักเล็กน้อยนะคะ แต่ถือว่าปัญหาการเงินต่างๆยังอยู่ในสถานการณ์ที่ดีอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสใหม่ๆด้านการเงินเข้ามาด้วยนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะไพ่ยิปซีก็แนะนำนะคะนิดนึงว่าอาจจะเป็นปีที่เราพบรักต่างวัย ความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ก็ควรที่จะพัฒนากันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องปรับความสัมพันธ์กัน ต้องเห็นแก่ลูกนะคะ แล้วก็ต้องพยายามคิดถึงครั้งที่เราเคยจีบกันน่ะ ในเรื่องของวัยหนุ่มวัยสาวอะนะ คิดถึงความสัมพันธ์ที่เราเคยหวานชื่นกันน่ะ ต้องปรับให้ชีวิตมันมีความสดใสมากขึ้นนะ เป็นวัยรุ่นนะคะ หรือว่าความรักแบบการเอาใจใส่กันนะคะ ความหวานชื่นแบบเด็กๆอย่างเงี้ยนะ อาจจะต้องมีบ้างนะ จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ สดใสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพนี่อาจจะต้องพยายามปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตใหม่เลยนะ ไพ่ยิปซีบอกนะ ไม่ควรใช้ชีวิตแบบเดิมๆ กินข้าวก็ต้องปรับเปลี่ยนให้มา มีเรื่องของการรับประทานอาหารที่ไม่ควรที่จะกินอาหารเดิมๆตลอดแบบนี้ควรที่จะปรับเปลี่ยนให้เรื่องของการรับประทานอาหารเนี่ยมีมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเคลื่อนไหวการออกกำลังกายต่างๆเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ต้องเป็นการดื่มน้ำอ่ะที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายด้วยนะคะมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของของเหลวในร่างกายถ้าเราปรับภายในได้หรือพยายามปรับเปลี่ยนการกินการดื่มนะคะให้ดีต่อสุขภาพร่างกายนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอก็จะทำให้ระบบขับถ่ายดีพอระบบขับถ่ายดีนะคะร่างกายก็จะกลับมานะคะมีความสดชื่นหรือว่าการไหลเวียนของของเหลวในร่างกายหรือเลือดนะคะต่างๆนะคะก็จะมีการไหลเวียนที่ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ส่งผลในด้านดีนะก็ให้ระมัดระวังเรื่องของโรคหวัดนะคะ สักเล็กน้อยแหละนะคะก็มองว่าปัญหาสุขภาพนี่จะไม่มากนะคะจะมีการปรับเปลี่ยนในสถานที่ดีอยู่นะคะ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะมองว่าไพ่ออกมาดีหมดเลย ไปปิดท้ายเสียหน่อยนึงนะคะก็หมายความว่าอาจจะเป็นปีที่เรามีโอกาสเข้ามาแหละแต่มันยังเป็นปีที่เรารู้สึกว่าเรายังขาดความสุขอยู่เท่านั้นเองฉะนั้นอย่าไปคิดมากอย่าไปฟุ้งซ่านอย่าไปย้ำคิดย้ำทำปัญหาเก่าๆนะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักหรือชีวิตครอบครัวเนี่ยนะอย่าไป อย่าไปทำสิ่งที่มันเป็นปัญหาเราต้องแบบ เราต้องครบสูตรไง งานดีด้วยเงินก็ครบนะคะแล้วก็ความรักก็หวานชื่นนะคะแล้วก็ใส่ใจสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะให้ดีนะชีวิตก็จะได้แบบสดใสนะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะอย่าไปคิดมากนะคะ ก็ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่ดีนะเป็นปีที่สดใสนะคะแล้วก็เป็นปีที่สมปรารถนาทุกเรื่องเลยทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพและขอให้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเจอคนที่ดีนะคะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตาเจอคนที่จริงใจในช่วงปีนี้ด้วยนะคะก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กันช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะกดติดตามเลยนะปภาวรินท์ไพ่ยิปซีพยากรณ์จะอยู่เป็นกำลังใจให้ท่านแบบนี้ไปตลอดนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ